Let them theory คืออะไร หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยิน Let them theory ของ Mel Robbins นะคะ ก็คือเป็นการปล่อยค่ะ ก็คือ let them ก็คือปล่อยเขา มันพูดง่าย แต่จริงๆ แล้วมันทำยากนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะกับคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวเรา บางทีเราเห็นพฤติกรรมของคนบางคนแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้น ความจริงแล้วคือเราต้องปล่อยเขาค่ะ คือไม่ว่าใครที่อยู่ใกล้กับเรา ถ้าเขาเลือกจะทำอะไร เราต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิต ปล่อยให้เขาได้ไปเจอประสบการณ์ ปล่อยให้เขาได้เลือกสิ่งที่เขาอยากจะลอง ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์จากการเลือกของเขาเอง แต่ก่อนก็เป็นนะคะ ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น ชอบรู้สึกว่าทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้ล่ะทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้นล่ะ อันนั้นมันคือความคิดของเราตามประสบการณ์ของเราค่ะ เราเคยเจออะไรมา เราแนะนำคำแนะนำไปแบบนั้น ถามว่าแนะนำได้ไหม แนะนำได้ค่ะ แต่สุดท้ายเราต้องให้เจ้าของเรื่องอะค่ะ เขาเป็นคนเลือก ว่าเขาอยากจะเลือกอะไร ไม่ว่าเขาจะเลือกอะไรก็แล้วแต่เราไม่ควรไปตัดสินใครค่ะ เพราะเขากำลังจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เขาต้องเรียนรู้ ทุกๆความรู้สึกในชีวิตมนุษย์คนหนึ่ง ทุกคนต้องเรียนรู้ความรู้สึกทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความโกรธ ความอิจฉา ความเศร้า ความเจ็บปวด คือมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรจะต้องเรียนรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะเลือกทางใดก็แล้วแต่ เราก็ต้องให้เขาได้ไปเรียนรู้สิ่งที่เขาควรจะต้องเรียนรู้ค่ะ เราไม่ควรที่จะบังคับใครเดินตามประสบการณ์ของเรา เพราะว่าประสบการณ์ของเราอาจจะไม่ได้ไป adapt กับชีวิตของคนคนนี้ก็ได้ พอเราเริ่มปล่อยอะค่ะ เราจะรู้ว่าทางเลือกของเขาอาจจะดีกว่าคำแนะนำของเราด้วยซ้ำมีนะคะที่แบบเหมือนบางคนนะคะอยากแนะนำเขาแบบนี้ แต่ว่าสุดท้ายเราไม่ได้แนะนำแต่เราเห็นเขาเดินตามทางที่เขาเลือก แล้วมันดีกว่าคำแนะนำที่เราจะให้เขาตั้งแต่ตอนแรกซะอีก HWHWA ก็เลยรู้สึกว่า Let them theory เนี่ยค่ะ มันคือดีมากเลย สิ่งหนึ่งที่เมลพูดในรายการนะคะ ที่ HWHWA รู้สึกว่าอยากจะแชร์ แล้วก็เป็นความคิดที่ HWHWA ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลย ก็คือเรื่องของตอนที่เขาแบบเหมือนช่วงคริสต์มาสอะค่ะ ฝรั่งเขาก็จะกลับบ้านกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นเหมือนช่วงนั้นเมลเขาไม่ว่างค่ะ เขาก็เลยจะให้คุณแม่ของเขาอะมาหาเขา ทีนี้คุณแม่เขาก็ไม่ยอมมา เขาก็อยู่บ้านเขาก็รออยากให้ลูกให้หลานไปหาเมลอะก็เลยรู้สึกว่า I ชวน you มาแล้ว you ไม่มา เพราะฉะนั้นถ้า you เลือกที่จะอยู่คนเดียวตอนช่วงเทศกาลคริสต์มาส I ก็ต้อง let them <laughs> ก็ต้องปล่อยให้เขารู้สึกกับทางเลือกของเขาว่าเขาอาจจะต้อง เหงาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสการนั้น แต่สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นที่ HWAHWA รู้สึกว่า มันดี HWAHWA ไม่เคยมองมุมนี้เลยก็คือ เราอาจจะรู้สึกดีก็ได้ที่การที่มีใครสักคน รู้สึกผิดหวังกับการไม่ปรากฏตัวของเรา คืออันนี้มันลึกมากเลย บางทีเราก็จะดูกันเป็นแค่ความโกรธแง่งอนอะไรอย่างนี้กันไปใช่ไหมคะ แต่ลึกกว่านั้นน่ะ มันมีความรู้สึกที่ว่าเรามีความสำคัญมากพอที่จะทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกผิดหวังกับการที่เราไม่ปรากฏตัว มันไม่ได้แปลว่าเราดีใจที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ หมายถึงว่าในกรณีนี้มันคือสุดวิสัยแล้วอะคุณไม่ยอมมาแล้วเราไม่สามารถไปได้ คือมันสุดวิสัยไปแล้ว แล้วเขาเลือกทางนี้ แล้วสุดท้ายเขาต้องเสียใจเขาต้องผิดหวัง แต่เราอยู่ในจุดนี้อะเราทำอะไรไม่ได้มากไปกว่า ความรู้สึกที่ เราจะหันย้อนกลับมามองว่าสุดท้ายแล้วที่เขาเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าเขารักเรามาก จนเขารู้สึกผิดหวังที่เราไม่ได้ไปหาชีวิตของคนทุกคนนะคะ เราควรจะปล่อยเขาให้เขาได้ไปเลือกทางเดินชีวิตของเขานะคะ สิ่งที่เรา จะควบคุมได้มีแค่ ตัวเรา <laughs> ความรู้สึกของเรา ความคิดของเรา สิ่งที่เราจะทำ เราควบคุมได้คนเดียวคือตัวเราเองสำหรับคนอื่น เราต้อง let them <laughs> เราอย่าไป control ใครค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ชอบให้คนอื่นมา control เราเหมือนกันใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ HWAHWA LEECHAN ค่ะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ให้ HWAHWA ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ